จะเป็นสาวน้อยตกน้ำนะฮะหนุ่มๆชอบเลยนะฮะสาวน้อยตกน้ำในวันนี้ไม่ว่าจะเป็นบ้านเหนือและบ้านใต้ถ้าพร้อมแล้วเชิญเลยครับ
พี่วันนี้พาพี่มาเที่ยวงานวัดที่เดิมพี่
ลูกพี่เจอโจทย์เว้ย
เออเดี๋ยว
บ้านเหนือเว้ย
ไอ้แจ๊ดมึงมาอีกแล้วนะ
อะไร
ขอร้องงานนี้อย่ามีเรื่องมีราวเห็นแก่หลวงพ่อแล้วกันนะอย่ามีปัญหากันในงาน โทษก็แค่เตือนไว้
ปีไม่เคยห้ามเลยว่ะ
ก็มันมีเรื่องทุกงานไง แจ๊ดแจ๊ดแจ๊ด
แต่ยังมีเรื่องกัน
มึงอย่าเก่านะเว้ยในปีเนี้ยฮะ
มา มึงยังไม่
ฟันมึงยังเหลืองได้ใจเหมือนเดิมเลยนะ มากี่ทีกี่ทีนี่ฮะ
ไฟมันสะท้อน
โอ้มึงแม่งเจ๋งว่ะฟอกฟันเหลืองด้วยเหรอวะ
เฮ้ยคันตีนว่ะอะไรเพื่อน มาด้วยกันไอ้สัตว์
คันตีนก็มาเกาดิ
เฮ้ย เฮ้ยกูมากับเพื่อนกูเว้ย มึงเปรี้ยวยังไงวะ กูถามหน่อยดิปีที่แล้วมึงโดนแบบก็ยังไม่เข็ดนะเพื่อน
เฮ้ย อย่าอย่าไปยุ่งนะมันผสมพันธุ์งูเหลือมกันอยู่
กูโดนอยู่
จิโก้เหี้ยอะไรม้วนไปหมดเลยเนี่ย คุณวัยรุ่นทุกคนนะฮะไม่ว่าจะบ้านเหนือบ้านใต้อย่าทะเลาะกันนะฮะวันนี้ถือว่าเป็นงานบุญงานกุศลหาเงินเข้าวัดกัน
หิวไหมจ๊ะ
หิวสิจ๊ะ เดี๋ยวไปหาอะไรกินฮะเดี๋ยวให้เสร็จงานก่อน
พี่เปียก ตามเลยพี่เปียก
พี่เปียก
ชีวิตมีค่า อย่าซ่าผมพี่เปียก
พี่เปียกเขาปุ้นดีกว่า ใครจะกลัวมันวะ
ไอ้อ้วนปีที่แล้วที่กูตัดคอไปเนี่ยมึงไม่เข็ดอีกเหรอ
เฮ้ย ตัดคอ
เชื่อพี่เลิกดูดเถอะพี่หลอนไปหมดแล้ว คนบ้าตัดคอมาเดิน
ตัดคอไก่บ้านมาไง
เรียกเชือดไก่ให้ลิงดู
ลูกพี่มึงไม่คิดพูดอะไรเลยเหรอ
ไม่พูดเรื่องเขาเป็นคนไม่มีเรื่อง
ไม่พูดไม่ไหวมึงไม่ช่วยมันด้วย
จนกูโดนอยู่มึงก็ยืนดู
เดี๋ยววันนี้ผมมีสาวน้อยตกน้ำแต่ตอนนี้ต้องขอประทานอภัยด้วยถ้าพี่จะรีบปากันนะฮะเพราะว่าสาวน้อยตกน้ำวันนี้ของผมติดงานมันมีหลายวัด
เอาเฮ้ย ไอ้โคโซกยังไงให้มึงเนี่ยมึงเอาสาวน้อยตกน้ำมาแต่มึงไม่มีสาวน้อยตกน้ำแล้วจะปากันยังไง
ผมมีนะฮะพี่ไม่ชอบกับบ้านเหนือใช่ไหมและนี่ไม่ชอบกับบ้านใต้ใช่ไหม
ไม่ถูกกัน
ไม่ต้องใช้มีดใช้ปืนตีรันฟันแทงกันเอาอย่างนี้ไหมครับเดี๋ยวใครก็ได้เนี่ยขึ้นไปนั่งเป็นสาวน้อยตกน้ำแล้วก็ใช้ลูกบอลเนี่ยปากันไปแก้แบบอาการแบบหมั่นไส้กันอะกูหมั่นไส้มึงกูจะปามึงให้มึงตกน้ำเฮ้ยไม่ต้องมีเรื่องมีราวจะได้ไม่ต้องทะเลาะกัน
แต่บอกมันนะถ้าทำแบบนี้แล้วจบเลยนะไม่มี
จะได้ไม่ติดค้างอะไรกันโอเคไหมฮะ
โอเคครับ
คุณโอเคไหมครับ
โอเคครับ
ไม่พูดแล้ว
ถ้างั้นยืนเรียงแถวเลยครับยืนเรียงแถวมา ได้เลยฮะ ทั้งหมดแถวตรงนะฮะถือคนไทยด้วยกันนะครับรักกันไว้สามัคคีกันไว้ชาติไทยจะได้เจริญ
หัวแถวดับหนึ่ง
อะไร ผมไม่ได้มาปูเข้าแถว
แค่หัวก็ไม่ดีแล้ว โอเคครับพี่
หาสาวน้อยตกน้ำแค่2คนเท่านั้นใครที่อยากจะมาเป็นสาวน้อยตกน้ำก้าวมาข้างหน้า1ก้าวครับ ขอบคุณมากครับพี่ใจถึงมากนะฮะ ใจเด็ดมากเลยที่สละ
ได้แล้วพี่
ได้แล้วครับ
ใครอะพี่
อ๋อพี่สองคนนี่แหละครับ
ไอ้เหี้ยปวดเอวเลย
ก็ผมบอกแล้วไงใครอยากเป็นก้าวมาข้างหน้า1 ก้าวมีพี่สองคนเท่านั้นเอง
แล้วกันน้อง
ใช่เพราะฉะนั้นแล้วพี่เดี๋ยวเชิญไปนั่งประจำหน้าที่เลยทางด้านนี้เลยไอ้น้องดูแลพี่ๆหน่อยแล้วเน่งจัดที่จัดทางให้ดูแลพี่หน่อย
อ่ะคนละถังเลยครับนี่ออก
ไปดูแลพี่เขาเน่งไปช่วยพี่เขา
ว่าอย่ารับ
คนละถัง
แล้วมึงก็รับงาน
เดี๋ยวเราจะมีลูกบอลให้นะคนละ2 ลูก
ก็ถามแล้วไงมีสีไหมมีสีไหมพี่ก็บอกไม่มี
เอาละครับตอนนี้เราได้ผู้เสียสละมานั่งเป็นสาวน้อยตกน้ำแล้วนะครับแล้วผู้เข้าแข่งขันนะฮะที่จะเดินทางมาปาเป้าเนี่ยนะครับเรามีลูกบอลให้คนละ2 ลูกครับใครจะปาก่อนครับ
ผมครับ
คุณตั๊กนะฮะอะไรครับ
ผมขอเปิดหัวก่อนเลยแล้วกัน
โอเคนะครับพร้อมนะครับเพราะฉะนั้นต้องแม่นๆนะฮะเล็งหน่อยฮะจุดนี้เลยฮะ
แต่ผมกลัวว่า ถ้าเกิดผมเนี่ยปาไปโดนปากเขาเนี่ยเอาแล้วบอลผมนะฮะจะแตกไหมฮะ
ไม่กลัวปากเขาแตกอะ เขาพูดกูเขาพูดกู
ใจเย็น ใจเย็น
ไอ้ยานสัตว์ใจหายแวบเลย
หล่นน้ำไม่เท่าไหร่ ตกใจ
แล้วดูถ่ายไม่ผิดนะช่วงลงน้ำเนี่ยน่าจะหายใจเข้า
จมูกแดงแป๊ดเลย
คุณตั๊กเชิญครับพร้อมนะครับเริ่มครับ
เสียวอ่ะ
จะซ้ำก็ได้นะหรือจะเปลี่ยนเป้าก็ได้แล้วแต่
ไม่เปลี่ยนฮะเป้าเดิมฮะ
คุณจะคิดจะแค้นอะไรนักหนา
ใช่ฮะ
ไม่ต้องแค้นเขาชอบซ้ำอยู่แล้วคนนี้
ผมจะซ้ำเติมมันครับ ยากเลย ตื่นเต้นว่ะ 1 2 3
แต่ยังไม่เปลี่ยนฮะยังไม่เปลี่ยนต้องรอให้ครบรอบก่อนต่อไปฮะคุณแจ๊คครับ
ผมขอก่อนพี่นะผมขอก่อนพี่
ผมก่อน อุ้ย ไม่งั้นรอรอบเลยนะ แจ๊คมาใกล้ๆหน่อยก็ได้เนี่ยแจ๊คมาใกล้ๆหน่อย
เหี้ยอะไรอะ
อ๋อไม่ใช่โถตกใจ
อะไรเฮ้ยใหญ่ เฮ้ยอะไร
แจ๊ค
เฮ้ยใหญ่ใหญ่
เฮ้ยระวังระวังเฮ้ยระวัง ใจเย็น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  ใจเย็นใจเย็น ไอ้เหี้ยเทออกมาดิเทออกมาดิเทออกมาดิเทออกมาเทออกมา แก้แก้แก้ ขาพาดพี่ขาพาดพี่ระวังระวัง
โอ้ยตัดเหมือนเด็กเลยมึงอะ
ไม่แก้ไม่แก้ อ่ะเราจะมาจับลูกบอลวงล้อหลักที่หนึ่งนะคุณยัดเชิญคุณยัดนะ เชิญคุณยัดชัยโสโลออกรางวัลเอาไปไหนละ
อะไรเนี่ย
ฮะ
อะไร พี่ต้อยมาดูดิ
เฮ้ย
พี่น้องมันอยู่นี่เอาออกมาดึงออกมาต้อยดึงออกมาดิ
เรื่องอะไรเนี่ย
ดึงออกมาดูดิ
พี่ต้อย ผมแก้อะไร
ทาสีเขาอะ
พี่ต้อย พี่ต้อยโอ้ยไอ้ต้อย ไอ้ต้อย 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 ไอ้เหี้ยต้อย ไอ้ต้อยไอ้ยัดบ้า